เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางช่วงเรารู้สึกว่าป่วยง่าย ป่วยบ่อยจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการเจ็บป่วยได้ยังไง มาเริ่มกันที่คำถามที่อาจจะจี้ใจดำใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ไอความรู้สึกเครียดสะสม พลิกตัวไปมากี่ทีก็นอนไม่หลับสักที ความรู้สึกคุ้นๆแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวงจรที่เรากำลังจะคุยกัน และความรู้สึกพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์นะ แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบกับร่างกายเราโดยตรงเลย และกำลังค่อยๆ บ่อนทำลายเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราอยู่เงียบ ๆ เลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาดูที่กลไกของมันกันหน่อย คือเวลาที่เราเครียดเนี่ย ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาครับ ชื่อว่าคอร์ติซอล หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด แล้วเจ้าตัวนี้นี่แหละครับ ตัวเชื่อมสำคัญเลย ที่ทำให้เราทั้งนอนไม่หลับ แถมยังรู้สึกหิวบ่อยๆ อยากกินแต่ของหวานๆของมันๆมากขึ้นไปอีก ทีนี้พอวงจรนี้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แล้วเกราะป้องกัน หรือก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรา ถูกโจมตีจนอ่อนแอลง จะเกิดอะไรขึ้นต่อ มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนกับทีมรักษาความปลอดภัยชั้นยอดเลย ที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด คอยปกป้องเราจากผู้บุกรุกอย่างเชื้อโรคต่างๆ ตลอดเวลา แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราเครียดต่อเนื่อง นอนน้อย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการสั่งให้ทีมรักษาความปลอดภัยของเราทำงานหนักเกินไปโดยไม่ได้พักเลย พอทีมเริ่มเหนื่อย เริ่มล้า แน่นอนว่ามันก็ต้องมีช่องโหว่เกิดขึ้นใช่ไหมครับทำให้เชื้อโรคต่างๆ เนี่ยมันแทรกซึมเข้ามาโจมตีร่างกายเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และผลที่ตามมาเนี่ยมันอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิดนะครับ ไม่ใช่แค่ป่วยบ่อยๆ นะ แต่มันเชื่อมโยงไปถึงอาการภูมิแพ้ที่รุนแรงขึ้น โรคแพ้ภูมิตัวเองอย่าง เอส แอล อี ไปจนถึงโรครูมาตอยด์และแม้กระทั่งปัญหาผิวพรรณที่ทำให้ดูแก่กว่าวัย โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วการดูแลภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนี่เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เอาละครับ พูดถึงปัญหากันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูทางออกกันดีกว่า ว่าเราจะฟื้นฟูเกราะป้องกันของเราให้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมได้ยังไงบ้าง และนี่คือสี่เสาหลักสำคัญเลยครับ ที่เปรียบเสมือนเครื่องมือที่เราทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้ตัวเองได้เลย มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลย ซึ่งเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆ แต่ก็สำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินครับ เพราะอาหารเนี่ยมันก็คือวัตถุดิบสำคัญที่ร่างกายจะเอาไปใช้สร้าง และซ่อมแซมระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ว่าสารอาหารอะไรสำคัญบ้าง อย่างวิตามินซีก็หาได้จากผักผลไม้สด วิตามิน A ก็พวกเครื่องในสัตว์ นม วิตามินดีก็อยู่ในเนื้อปลา ส่วนสังกะสีก็มีในหอย ไข่ นม ทำให้เราเลือกกินเพื่อเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับทีมรักษาความปลอดภัยของเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มาต่อกันที่เสาหลักที่ สอง การออกกำลังกายครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันช่วยแค่เรื่องกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันยังช่วยกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้น เหมือนการส่งหน่วยลาดตระเวนออกไปตรวจตราทำให้เจอผู้บุกรุกได้เร็วยิ่งขึ้นครับ และตัวเลขนี้สำคัญมากครับ ห้าสิบ กรัม คือปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวัน เพื่อจะช่วยรักษากล้ามเนื้อเราให้แข็งแรง ซึ่งกล้ามเนื้อนี่แหละครับ เป็นเหมือนคลังพลังงานสำรองชั้นดี ให้กับระบบภูมิคุ้มกัน เวลาที่ต้องสู้กับการติดเชื้อ เป็นคำแนะนำที่ชัดเจนและจำง่ายมากครับ เสาหลักที่ สาม การพักผ่อนหรือการนอนนั่นเองครับ ถ้าอาหารคือเชื้อเพลิง การนอนหลับก็คือช่วงเวลาที่ทีมรักษาความปลอดภัยของเรา จะได้เข้าอู่เพื่อซ่อมบำรุงและชาร์จพลังให้กลับมาเต็มร้อย พร้อมลุยในวันต่อไปครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับว่าทำไมการนอนก่อนสี่ทุ่มถึงดีมากๆ เพราะมันเป็นช่วงนาทีทองที่ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนสำคัญ อย่างโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และเมลาโทนินที่ช่วยให้เราหลับลึกและมีคุณภาพ ซึ่งทั้งหมดเนี้สำคัญสุดๆ กับการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันเลย และแล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ การจัดการความเครียด เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็เหมือนกับการที่เราเดินไปปิดสวิตช์สัญญาณเตือนภัยที่มันดังไม่ยอมหยุด ซึ่งสัญญาณเตือนที่ว่าก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นแหละครับ เพื่อให้ร่างกายและทีมรักษาความปลอดภัยของเราได้พักจากภาวะตื่นตัวตลอดเวลาสักที ก็อย่างที่ว่ากันเลยครับ ว่าการทำจิตใจให้สงบเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการช่วยให้เกราะป้องกันตามธรรมชาติของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น แค่กิจกรรมง่ายๆ อย่างการนั่งสมาธิ ฟังเพลงสบายๆ หรือเดินเล่นในสวน ก็ช่วยลดความเครียดและสนับสนุนการป้องกันของร่างกายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมารวบตึงประเด็นสำคัญทั้งหมดและดูกันว่า เราจะเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองได้ยังไงบ้าง และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ ข้อความนี้ย้ำเตือนเราว่า พลังในการสร้างเกราะป้องกันที่ดีที่สุด อยู่ในมือของเรานี่เอง ผ่านการเลือกพฤติกรรมในแต่ละวันของเราครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า จากทั้ง สี่ เสาหลักที่เราคุยกันไป มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้เลย ตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับตัวเองครับ